สวัสดีครับ ผมวิน Challenger วันนี้นะครับผม ผมได้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนาะ
อ่าผลิตภัณฑ์ด้วย
ไม่ได้มาเสนอไม่ได้มาเสนอขายหรอก แต่ว่า
แต่เสียงนี่ใช่เลยนะเฮีย
ตัวเนี้ยที่เราทำขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเป้าซ้อมยิงสำหรับ ไอ พี เอส ซี เนาะทีนี้คือเนื่องจากว่าที่มีเหตุผลในการทำขึ้นมาเนี่ยช่างซ่อมบ้านใหม่มีเศษเหล็กเหลือ อ่าเลย คิดอะไรสนุกสนุกขึ้นมาใน Challenger เพื่อที่ว่าประหยัด ทรัพยากรประหยัดทรัพย์ประหยัดตังค์ สร้างเป้าสร้างสนามกันขึ้นมา โดย เดิมจะเป็นเป้าตัวนี้
อันนี้เลยอันนี้เลย
นะอ่านี่เป็นเป้าตัวนี้
อันนี้นี่นี่อันนี้เลยอ่า
ซึ่งเราไปเสียตังค์ซื้อมาเนาะ ก็คือราคามันก็ค่อนข้างแพง และแถมคุณภาพเขาเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวถือให้ถือให้
อ้าวถือให้ช่างหน่อยวู้
โอเคครับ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 
เออ
ใช้ซีโอเลย
ซึ่งคุณภาพเนี่ยถามว่าดีไหมก็ดี แต่แค่ว่าคือ คนบางคนเวลาเล่นเนาะมันอาจจะแบบเล็งยากเนาะเวลายิงแล้วมันไม่ล้มมันรู้สึกเสียความรู้สึกถูกปะอ่าทีเนี้ยคือเราเนี่ย
มันมันไม่อาจจะเป็นแบบ skill play หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่านี่ไม่รู้นะอ่าเราก็เลยให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าสร้างเป้านี้ขึ้นมาแล้วก็เอ่อใช้
เออ
เอ่อในจิตวิญญาณของตัวเองเนาะในการสร้างมันขึ้นมา เพราะว่าที่สร้างแบบนี้เนี่ยมีวงกลมแดงๆเนี่ยเพื่อให้คนเห็นเล็งง่ายอ่าเป้าเทใหญ่ยิงมีเสียงดังเป้งเป้งเป้งอ่ะ
อยากด้วย อืมอันนี้อันนี้อันนี้ทำนี่อ่าเท่าไหร่ทั้งหมด
โอ้นี่ถ้าจะบอก
ราคาราคาราคาเท่าไหร่
ถ้าถ้าจะบอกได้บอกราคานะ อ่าคิดแค่ราคาค่าเหล็กดีกว่า เหล็กมันโลละยี่สิบสองบาทถึงยี่สิบสี่บาท
อ่าฮะ
แต่กลมๆเลยให้ให้ตีไปซะโลสามสิบพี่ซื้อมาแผ่นนึงอ่ะราคามันอยู่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทแผ่นใหญ่มาก แต่เนี่ยคือพี่ซ่อมบ้านแล้ว
อันนี้อันนี้คือเศษอันนี้คือเศษ
แล้ว ใช่นี่คือเศษนี่คือแค่เอ่อ
สองโลถึงไหมอันนี้สองโลถึงไหม
โอ้ยถึงถึงถึงก็เมตรคูณเมตรสองโลอ่ะเมตรคูณเมตรมันเหลือ ก็เลยทำออกมาได้หกแผ่น
อืม
แล้วมันก็จะเหลือเศษอีกสองแผ่น ซึ่งมันมันไม่สามารถทำได้
เดี๋ยวนะมันโลโลเท่าไหร่นะ โลละสองสอง
ใช่โลละยี่สิบสองแต่ว่าให้
ก็เท่ากับว่าอันนี้คือราคาสี่สิบสี่ อ่าก็คือว่าอันนี้คือแผ่นเหล็กสี่สิบสี่แล้วก็รวมสีรวมอะไรอีกเป็นเท่าไหร่
อ่ะถ้าถ้าให้รวมๆนะถ้าเราถ้าเราทำนะแล้วเราเกิดมีคนสนใจหรือว่าอยากจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็ติดต่อได้ เดี๋ยวทำให้
อ่าติดต่อได้นะเออ
อ่าแต่ว่าราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเหล็กด้วยอะไรด้วยแล้วก็ อาจจะแบบว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยงอเหล็กนิดนึงอะไรอย่างนี้ในการออกแบบอะไรอย่างนี้ก็ถ้าอยากได้เป็นรูปหน้าใครเกลียดใครโมโหใครให้ใส่ชื่ออะไรบอกมาจัดให้ครับผมนี่
เออผมผมอยากได้หน้าหน้าคุณไป
มีทำได้ทำได้ บอกได้เลยครับผมเราจะใส่ให้อ่า
ตากล้อง no comment
เราจะใส่ให้
อันนี้คือที่นายช่างเขา handmade นะครับกับอันนี้คือที่เราไปซื้อมา
อ่า handmade อ่า
ซึ่งผมมองว่าคุณภาพเนี่ยคือไม่ได้ต่างอะไรกันเลย
เออ
คือเหมือนกันเป๊ะเลยแต่เป็นแค่อันเนี้ย อันเนี้ยแพงแพงชิบหายเลยแต่อันเนี้ยลงทุนประมาณเอาผมตีนะสักสามร้อยก็น่าจะได้แล้วแหละ
อ่า อ่าสามร้อยน่าจะได้
เออสามร้อยบาทกับไอไอเนี้ยแม่งเกือบพัน
ตก อ่าตกตกตกแผ่นหนึ่งเนี่ยราคาก็อ่าประมาณห้าสิบบาทเลยเอา
เอออันนี้คือ handmade อันนี้คือ handmade นะ
เออห้าสิบบาทเลยราคาเนี่ย
handmade ห้าสิบบาทแล้วสวยด้วยทำมาแบบแล้วเปรียบเทียบกับอันเนี้ยแบบโห
เออ
ช่างแม่งโยนทิ้ง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้
อ๋อใจเย็นๆ
ใจเย็นๆใจ
แต่เรื่องด้วยเรื่องเนื่องเนื่องจากว่าเราอาจจะไม่ได้ทำโดยที่ว่าเอ้ยยิงแล้วล้มยิงแล้วเด้งนู่นนี่นั่น อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับว่า พัฒนาลูกเล่นในแต่ละ สินค้า product ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูก่อนเนาะว่าเป็นยังไงถ้า ชอบหรือ ต้องการจะสั่งทำบอกได้นะครับผมติดต่อที่ ซี อี โอ เรา Challenger แล้วเดี๋ยวให้ ซี อี โอ เรา เอ่อเตรียมของแล้วก็บอกนายช่างเดี๋ยวนายช่างจัดการให้อยากได้รูปอะไรก็จัดมาแล้วก็ส่งเป็นไฟล์มาก็ได้ครับว่าต้องการให้เขียน เขียนใครใส่หน้าใครลงไปอะไรยังไงหรือจะใส่ไป นี้เดี๋ยวเรามาทดสอบเป้านะครับผม เป้า handmade ครับที่เราทำไว้นะฮะเราจะทดสอบโดย เก้า เอ็กซ์ นะฮะเป็นของนายช่างเองเนาะ โดยที่ว่านายช่างเริ่ม เอามันปลดประจำการและโดยที่ว่าจะเอาไว้เป็นสถานอนุสรณ์ให้กับ ซี อี โอ หรือให้กับคนอื่นๆที่มาใช้สถานที่นี้หรือว่าไม่มีปืนมาหรืออะไรอย่างนี้เราก็จะ เป็นสปอนเซอร์ให้กับที่นี่ตรงนี้อ่าโอเค ในนี้มีอยู่หกนัด เราจะยิงหกเป้าเป้ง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 เรามาฟังเสียงกัน เดี๋ยวตอนผมยิงเนี่ยเนาะกล้องก็ค่อยๆแพนดูแล้วก็จับเสียงด้วยว่ามันดังเป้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 งไหมระยะยิงก็จะอยู่ประมาณห้าเมตรจากเป้าโดยที่เป็นการยิงเร็วเนาะเออโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
Shoot ready stand by โอเค
เห็นไหมครับผม
<laughs>
ก็อย่างที่เห็นเนาะว่ามันเล็งง่ายมีจุดสีแดง ยิงเป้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 ง สนุกครับผมใช้งานได้ครับคือยิงแล้วไม่ล้ม ถ้ายิงแล้วล้มเราก็ต้องไปตั้งใหม่ อันนี้คือยิงแบบไม่ล้มจะใช้ฟังเสียงแนวดังเป้งเป้งเป้งโอเคเดี๋ยวเราขอจบ รีวิวเป้า handmade ของนายช่างเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม
บายบาย Shoot ready stand by
เย่
งอ
เยี่ยม ก็ถือว่าเยี่ยมสุดยอดของดีมีคุณภาพสั่งได้เลยครับผมแต่ราคายังไม่บอก
อ้าว
ยังไม่รู้ราคา
เอาพัง เอาพัง เอาพัง